สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณนายบ้านนา JO1 Official เด้อค่ะ
เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อตั๋วเด้อค่ะ
ขออนุญาตตอนนี้เสียง
ไปซื้อตั๋วนี่
นะครับขออนุญาตตอนนี้ขอสังกะสีปิดให้เรียบร้อยนะครับและ
เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันค่ะพี่น้อง
มาซื้อตั๋ว
ขอความร่วมมือ
คนเริ่มทยอยกันเริ่มออกมาซื้อแล้วค่ะ นี่ค่ะตั๋ว เดี๋ยวเข้าคิวซื้อตั๋วเลยค่ะ
ซื้อบัตรซื้อบัตร
บัตรเข้างานราคา
130
130 บาทค่ะพี่น้องค่ะผู้ใหญ่เด็กน้อย 30 บาทค่ะ
ว่า ไปก็จะพูดสักวันเรามันที่บอกให้ฟังเลย
ซื้อบัตรครับซื้อบัตร
ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือมือนี้เป็นมือแรกปีแรกวันแรกวันแรกด้วยนะครับวันนี้พ่อแม่ให้ผู้หญิงพูดว่า
ผู้ใหญ่130 บาทครับ 130 บาท
ขอความร่วมมือ เป็นสิ่งแฟนคลับที่พอที่แม่แม่สุขุสุขคนเนาะนะครับขอสุขเนาะข้างในนะครับข้างในไม่หาย
ได้ตั๋วแล้วค่ะ 130 บาทไปเข้าไปด้านใน
สอง
ค่ะ ได้บัตรแล้วจ้า
เบิ่งบรรยากาศซื้อตั๋วค่ะอู้ คนเริ่มเยอะแล้ว
แถวซื้อตั๋วยาวเลยค่ะ ดีแต่ว่าเราซื้อก่อนเขานะ เดี๋ยวเรารอต่อแถวเดะค่ะ บัดนี้สิได้เข้าหน้างานเดะ พู้นน่ะแถวก็ยาวไปพู้นคือกันค่ะ ทางหน้าประตูเลย
เข้าแถวแล้ว
คนหลายคักค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด ทั้งแถวซื้อตั๋วทั้งแถวเข้างานค่ะ
เป็นจังไดท่าน ไม่ได้ไลฟ์
เต็มเลยบัดนี้คนหลายคักเลย สองแถวเด้ค่ะ เข้างานนี่สองแถว ซื้อตั๋วก็สองสามช่องค่ะ
เอาเก้าอี้มานั่ง ฮ้อนค่ะ ยังไม่ได้อัพอะไรลงเลย เข้าแถวใช่ไหมโอ้เข้าแถวเข้าแถว
อันนี้แถวเอาบัตรคล้องคอ
เข้าแถว
เหรอ
ไม่รู้
ไหน
ไม่รู้แถวไหน
เนี่ยเขาต้องมีบัตรคล้องคอเหรอ แถวเข้างานเลยเหรอ
แถวบัตรเข้างานเออ
อันนี้บัตรเข้างานอันนี้เข้างาน
บัตรเข้างาน
อันนี้ซื้อตั๋วทางนี้โอ้เข้าแถวเข้างาน
ใช่
อันนี้เข้าแถวเข้างาน
โอ้คนเยอะมากเลยค่ะ
ซื้อตั๋วทางด้านนี้
คนหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นการดูหมอลำครั้งแรกของดิฉันนะคะบ่เคยมาเบิ่งหมอลำจักเที่ยค่ะจำความได้ว่าเคยเบิ่งตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยค่ะ จากนั้นมาก็บ่เคยเบิ่งอีกเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการเบิ่งหมอลำค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศสุดยอดแท้ๆค่ะพี่น้องค่ะ เข้าแถวยาวเลยพู้นน่ะ
เอา
ป๊าด
พี่น้องเด้อครับผมนอกจากร้านค้าร้านขายครับร้านค้าร้านขายก็อยู่ให้เป็นระเบียบนะครับเอาขอครับผมขอกำลังใจจากพี่จากน้องขอความร่วมมือ
คนมาเบิ่งหมอลำเนาะ เราก็บ่เคยมาจักเที่ย จักมาแต่ไสกะด้อกะเดี้ยค่ะพี่น้องค่ะคน มาหลากหลายภาคเลยค่ะทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
กับแฟนๆ พี่น้องที่เขามาด้านในครับและก็ขอต้อนรับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์จากทุกๆช่องครับผมที่กลับมาให้กำลังใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ให้กำลังใจกับผู้นำทีมงาน
ภาคใต้ก็มาเดะค่ะนี่ หลายคัก
โดยเฉพาะบอสโจยูบดินทร์ครับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับสำหรับมือนี้เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณแฟนๆครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณทุกๆท่านเด้อเอาผู้ใดซื้อมาแล้วก็ไปประทับตาก่อนครับผม ขอจากพี่จาก
ไปทีละหน่อยละหน่อยค่ะพี่น้องคะแถวมันยาวคัก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณพี่พ่อพี่แม่เข้าทยอยกันเข้ามาแล้ว
ใกล้แล้วค่ะใกล้สิได้เข้าไปแล
นะครับโดยความอบอุ่นใจ้
ว
นะครับขันเห็นพี่น้องมากก็ถือว่ามีกำลังเนี่ยหลังจากเหน็ดเหนื่อยเวลาสอบมาเป็นแรมเดือน
ป๊าด คนหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ
และกำลังหนักสุดก็คือ
มื้อน่ะกำลังเข้า
2-3 มือ4 มือที่ผ่านมา
เดินแถวเข้า
เมื่อเช้านี้ก็จะมาหนายื้อมัน
ประตู
ด้วยความเหนื่อยแต่ว่าเมื่อเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่า
ป๊าด
ม่วนค่ะ
คนเยอะมาก
เบื้องไรอยู่
คนหลาย
ถึงจะไม่ได้มาแต่เราก็ให้กำลังแรงใจนะครับนี่
จ้า เบิ่งจ้า
อายุพอให้แม่มาเด้อตอนนี้อุ้งอิง ออกแล้ว
เราก็จะไปแล้วจ้า
ไปไหนเรา
ไปแต่งตัว
ไม่เดี๋ยวเราสวยอยู่แล้วไงลูกเราสวยอยู่แล้วเราไม่ต้องแต่งอะไรมาก <laughs> แล้วก็อุ้งอิงก็สิ
เอาพ่อ
ก็ได้ ฮะ
เอามีหัวดนตรีจี
อะไร มีเหมือนกันเนาะเห็นบ่นี่
มื้อนี้สิบ่ได้รำใส่อันฉากจีนบ่ค่ะ
เอาหนูรับได้บ่ตอนนี้ นึกถึงจริงๆเลยว่า ไม่มีเพลงอะไรที่อุ้งอิงร้องไม่ได้ แต่ถามว่าให้แม่มามีใครร้องได้อยู่ครับผม
ป๊าด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันสิมาหาก็เห็นอีก ขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านน้องเหนือนะครับและวันนี้ต้องขอกราบประทานอภัย
ป๊าดคนเยอะมาก
ทุกท่านด้วยนะครับเป็นมือที่เฮ้าขออนุญาตใส่เสียงมองนี้
เยอะเลย เยอะ
เป็นอีกมือหนึ่งที่เฮ้าไม่บอกให้เว้าพี่น้องไว้ตั้งแต่มือ
ป๊า ด ปาดเยอะมากเลย
สิ้นเดือนมิถุนา
เชิญค่ะ
บอกว่าจะมีหมอลำเกิดขึ้นที่บ้านแพง
เชิญค่ะ
อีกหนึ่งวงนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อย ลำเพลินฝังเพชร
มาแล้วมาแล
ลำเพ้ลินฝังเพชร
ว
จะมีเกิดขึ้นอีกวงหนึ่ง้ที่บ้านแพงเพราะนั้นด้วยความสนับสนุนของพี่น้องบ้านเฮาเมื่อนี้ขออนุญาตใส่เสียงรบกวนเด้อ
มาแล ว
รบกวนโสตประสาทของท่านบ่โดนครับบ่โดนขออนุญาตใส่เสียงของพี่และลูกหลานที่จะนำผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนี่แหละ
มาแล้วจ้า
ไปยามพี่ยามน้องไปฝากผลงานการแสดงทุกๆจังหวัดโดยเฉพาะรอบนี้เราจะลงไปที่
สวัสดีค่ะแม่ ไปนั่งตรงไหน
และเขตปริมณฑลว่าจะเป็นท่านชลบุรีแน่ เส้นท่าน
มาแล้ว
ใครแก้ก่อนนะ
หมดแล้วกลับไป
จะไปทำไม งานอะไรเหรอ งานหนัง
ไปเป็นคน
มาแล้
คนตาย
ว มาเจอกันแล้ว เออ มาถ่าย
เดี๋ยวขอไม่จะเป็นคนไหนก่อน
มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องเรามาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว
พูดแปลให้หน่อยพูดแปลให้หน่อย
มาแล้ว JO1 มาแล้วลูกมาแล้ว อ่า
เออ
ถ่าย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 
นี่ดูหน้าตาเขาคล้ายกับคนใต้ แต่หนูน่ะคนใต้ครับ
มาแล้วค่ะ คนไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
เออ
ปาดคนหลายๆเลยค่ะคุณนะ
หนูจะไปปัตตานีว่าหนูจะไปเป็นคนใต้
คนเยอะมาก
คุณหญิงจะไปยามพี่น้องข้างพี่น้องเป็นกำลังเมืองไรไป
โอ้ย นี่ใครเนี่ยน่ารักจังเลย
พี่น้องวันที่11
น่ารัก
หนูจะไปบ้านไหนลูก พี่น้องจะได้บอกถูกว่าไปญี่ปุ่นที่หลานจะไปบ้านไหน บ้านไหนในวันที่4วันที่11
ญี่ปุ่นหลัง
อุ้ยน่ารัก ลูกน่ารัก
มีอยู่แต่บ้านเขาก็ต้องมีเนาะ
น่ารักสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> แต่มีแน่ตัว
โตเกียวนาริตะ
โอ้ โตเกียวเลยแต่เพิ่นไปมาหมู่บ้านนี่ตัวนี้ ไปมาหมู่บ้านนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
บอกสิ่งสำคัญ ไม่อย่างนั้นก็บอกน้ำไผ่เลย
ไป
ภาษาญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่น
ไป
พี่จะไปสอนภาษาหรือยัง
เข้าข้างในค่ะ เข้าข้างใน
สมมติว่าสวัสดี
เวที
อาริกาโต
เวทีอลังการงานสร้าง
อาริกาโต
บรรยากาศในงานค่ะพี่น้องค่ะเวทีป๊าดอลังการงานสร้างสวยมากๆเลยค่ะเวทีแสงสีเสียงค่ะ
แล้วเฮาก็เล่นของเฮา
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ
บ้านข่อยใส่ตาสดา
เป็นแต่แซ่บ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้และเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
เปลี่ยนระบบเสียงใหม่หมดเลย
เวทีค่ะ เวทีลำเพลินฝั่งเพชร
ครับคุณเสียปิยะ ครับ